เหมือนกำแพงถูกเขาปล่อยร้าง เหมือนคนสร้าง ไม่ได้ตั้งใจ ทิ้งให้เรา ทนเหงาอยู่เรื่อยไป ฝ่าพายุร้ายไปตามลำพัง เลือกทางเดินที่คิด และหวัง หากแม้นต้องพัง ก็ยังยอมทน ฝืนชะตา ที่แสนมืดมน เก็บฝันเบื้องบน จนกลายเป็นจริง สุดแต่ใจ จะไขว่คว้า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  สุดแต่ใจ จะไขว่ คว้า สุดแต่ใจ จะไขว่คว้า ตั้งใจ ทำดังหวังวาดไว้ ไม่คิดฝันไป ให้ไกลเกิ นจริง รู้คุณค่าของคนไม่ทิ้งไขว่คว้าให้จริง ฝันคงไม่ไกล สุดแต่ใจ จะไขว่คว้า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 
เอ็งอย่าไปเอาอย่างนางพุกจีบมันชนะ อีนางนั่นห้ามไม่ฟัง <laughs> ดื้อด้าน แอบไปสมัครจนได้ แล้วมันดียังไงนักหนานะโถไปเป็นขี้ข้าชาวบ้านเขาทุเรศ
แกน่ะมันใช้เงินเกินตัวนะ ดีแล้วล่ะที่พ่อป่วยรายจ่ายทั้งหมดนะนะฉันจะเป็นผู้จัดสรรเองอะไรหาเงินยังไม่ได้เลยสักแดงหนึ่งลิใช้เงินสี่ห้าพันบาทต่อเดือนนึงนี่ถ้าฉันไม่มาควบคุมเงินเองก็ไม่รู้สิว่าแกใช้เงินยังไง
แม่ผมมาเรียนการทูตนะมันต้องอาศัยบุคลิกเนี่ยแต่งเนื้อแต่งตัวต้องดี แล้วตอนเนี้ยผมก็เรียนทางด้านภาษาอีก ทั้งอังกฤษทั้งฝรั่งเศสมันต้องใช้เงินเป็นของธรรมดา
ค่าเราเรียนเท่าไหร่เอาหลักฐานมาเบิกฉันจะจ่ายให้แค่นั้น นี่แกดูน้องดูนุ่งมันบ้างสิฮะมันมีกวนพ่อแม่ไหมเดี๋ยวนี้ไอ้เจ้าพัดแล้วก็ช่วยตัวเองเอาตัวรอดนะแล้วยังช่วยน้องอีกสองคนน่ะ ฮะ แบ่งเบาภาระพ่อแม่ไปแล้วแกล่ะมีแต่ริดรอนสิทธิของน้องอ่ะทุกคนเลย รู้ตัวหรือเปล่าฮะเจ้าพง
ไม่รู้ล่ะแรมก็ถือว่าแรมโตแล้วเหมือนกัน น้าแก้วเป็นแค่น้าไม่มีสิทธิ์จะมาจำกัดเงินจำกัดอิสรภาพแรม แรมรู้ตัวดีค่ะว่าแรมควรจะทำยังไง
แกนี่มันหัวรั้นจริงๆนะ
ยีเลือ อย่านะ อย่ามาทำแบบนี้ในบ้านของฉันอีกนะ
แล้วแกคิดว่าตัวเองเป็นใครอ่ะพ่อแรมยังไม่กล้าทำกับแรมถึงขนาดนี้เลย
ก็เพราะว่าเธอไม่เคยถูกทำโทษซะบ้างสิเธอถึงได้ทำตัวเลวถึงขนาดนี้ ฉันเหลืออดแล้วนะ ฉันจะรายงานเรื่องนี้ให้พ่อของเธอทราบ รวมทั้งพงษ์ด้วยเขาจะได้ไม่โดนเธอหลอกอีกต่อไปไงล่ะ
ถ้านาแก้วฟ้องพ่อบอกในพันพงศ์ ชวลิตเขาก็มีเรื่องจะฟ้องอาหญิงของเขาเหมือนกันน่ะ
สว่างคงไม่เข้าใจ พี่ ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างไปที่อู่จนหมด มันเหมือนชีวิตของพี่ เมื่อไม่มีอู่ ชีวิตพี่มันก็หมดความหมาย
พี่เชื่อนะว่าถ้าเรามุ่งหวังอะไร รักอะไร เราก็จะทำสิ่งนั้นได้ดีกว่า ดีกว่าเรา ทำสิ่งที่เรารักมันน้อยกว่า หรือไม่ได้รักมันเลยด้วยซ้ำไป ถ้าพินรู้ว่าพินต้องการอะไร พินมุ่งหวังที่จะทำอะไร พินก็จะไปให้ถึงจุดนั้น ถึงแม้ว่ามันจะยากสักแค่ไหน แต่ผลของมันก็คุ้มค่า พินโชคดีที่มีโอกาสได้รู้ว่าพินต้องการอะไร พินต้องไขว่คว้ามันมาให้ได้นะจ๊ะ ค่ะ พินจะพยายาม ดีจ้ะ พี่หวังว่าพินจะได้ใส่ชุดที่พี่ไม่มีโอกาสจะได้ใส่ อย่าทำให้พี่ผิดหวังล่ะ ค่ะ
เหมือน กำแพงถูกเขาปล่อยร้าง เหมือนคนสร้าง ไม่ได้ตั้งใจ ทิ้งให้เรา ทนเหงาอยู่เรื่อยไป ฝ่าพายุร้ายไปตามลำพัง เลือกทางเดินที่คิด และหวัง หากแม้นต้องพัง ก็ยังยอมทน ฝืนชะตาที่แสนมืดมน เก็บฝันเบื้องบน จนกลายเป็นจริง แต่ใจ จะไขว่คว้า
อยู่ริมฝั่งคูดันยู ห่างกันอยู่คูเรียกเรียกกัน ยามเช้าเราหมู่สาวสาวใจไร้ฟ้าผ่องพราวพันอยู่ด้วยกันสุขสันต์วันตา แดดที่ส่องดังทองเหลือง อารามเกิดเป็นเกล็ดประก ยพรางพรายบนนภาโลกตางามบนสีครามเลื่อมลายเมฆกระจายริ้วรอยเกลื่อนตา ตื่นตา ตื่นใจ เสียงทาไหลเพลินในวิญญาณ คลายเพลงทิพย์ที่ลอยมาคลายเพลงทิพย์แว่วมา ฟังแล้วพาวิญญาเปรมปรี สิ่งมัวมนฟอกจนหายไป ให้น้ำพาไปจิตสะอาดปราดว่ายอดดีขอความมั่นใจนี้ฟอกทุกวันฟอกกันไปฟอกน้ำใจให้ดี หมดราคีทวีสิ่งงาม ตื่นตา ตื่นใจ เสียงอะไรเพลินในวิญญาณ คลายเพลงทิพย์ที่ลอยมาคลายเพลงทิพย์แว่วมา ฟังแล้วพาวิญญาเปรมปรี สิ่งมัวมนฟอกจนหายไป ให้น้ำพาไปจิตสะอาดปราดว่ายอดดีขอความมั่นใจนี้ฟอกทุกวันฟอกกันไปฟอกน้ำใจให้ดี หมดราคีทวีสิ่งงาม ฮ่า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 